นี่อะไร
ขอรับ
มานี่สิ
โอ้โห
สิทธิ์
แหมมึงนะมึง
งาม
พูดไม่รู้ควังนึง
กูเป็นพ่อมึงนะ
เฮ้ยสิทธิ์ ตอนนี้ไม่ใช่พ่อใช่ลูก
ใช่
ได้
เอาละไปนั่งที่เก่าเถอะ
อ้าว
อย่ามาให้ขวางหูขวางตา
เอ๊ะ มันจะเอายังไงกันแน่วะเนี่ย
ได้ผลเว้ย
ไอ้
เขียวไว้
ไม่นึกเลยพอแสงจะได้ผลขนาดนี้
ได้ผลว่า
แล้วเราต้องกลัวมันด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยขนาดเรียกพ่อ พ่อยังกลัวเรา
อ่ะฮะ
เดี๋ยวลิเกอัดเสร็จ
ทำไม
ไปเลยหน้าโรงละคร
ไปทำไมวะ
อ้าวก๋วยเตี๋ยวสักคนละชาม
อ้าวแล้วไง
พอกินเรียบร้อย เรียกแม่ค้ามาเอาตังค์
พอแม่ค้ามาเก็บตังค์ปุ๊บ
กูก็ชูพระแสงนี่
พอแม่ค้าเห็นพ่อแสงปุ๊บวิ่งเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ใช่วิ่งไปเอาตังค์หรอก
อ้าว
วิ่งไปตามตำรวจมาจับมึงก็กูสิ
เอาไปเกี่ยวอะไรวะ
โอ้ยใช้ได้เฉพาะลิเก
เอาเหรอ
ไอ้หน้ามืด
นับแต่นี้ต่อไป
แล้วมันจะตัดสินได้หรือยัง
เราตุลาการ ขอถามหน่อยเถอะ
ถาม
ใครเป็นโจทยื่นฟ้อง
กระผมครับ หัวหมู่แสนราวีครับผม
หัวหมู่แสงลาวี เป็นโจทยื่นฟ้องคดีความครั้งนี้
ครับผม
คณะลูกขุน
ครับผม
เกี่ยมจด
กราบเรียนคณะประธานที่เคารพ คณะลูกขุนวิปกามา แต่คงจะหมึกหมด
โอ้โห
ขอเบิกหมึกได้ไหมครับผม
หมึกไม่ใช่มุก
<laughs> หมึก กูถอนฟันมาพูดไม่ค่อยชัด
ถ้าต้องการหมึก
อ่ะฮะ
ทหารเอาหมึกหลวงมาบริกา
อ้าว
โอ้ยสกปรก
หัวหมู่แสงลาวี
สกปรกสิ้นดี
หัวหมู่แสนละท่าน ประธานที่เคารพ
อะไรหรือ
คำว่าวีสะกดไม่ถูกครับ
โอ้โห วีเนี่ยหอหีบสระอู วี
พุทธศาสนิกรบครับ
ฮะ
วีไม่จะสะกดอย่างนั้นนะครับ
แล้วสะกดยังไงล่ะ
วีต้องสะกดว่าหอหีบสระอำครับผม
อ๋อถ้างั้นมันก็หำวีอะสิ
หัวหมู่แสงลาวี
ครับผม
นามสกุลกระแทกเบ้าดังโบ๊ะ
โอ้โห
จะให้การต่อเราตุลาการดังที่เห็น ดังที่เป็นความจริง
จะพูดแต่ความจริงครับผม
จะไม่โกหกต่อเราตุลาการ
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นใดคงจะรู้ได้ดี
รู้ครับ
วันนั้นเป็นวันอะไร
รอยลูกโป่งครับ
เป็นไงลอยลูกโป่ง
ลอยลูกโป่ง
เอาพุทธสารที่เราครับ
ทำไม
รอยกระทงครับ
ไม่ได้
ไม่ใช่รอยลูกโป่งนะครับ
จดไปแล้ว
ผมพูดผิดนะครับ
ผิดก็จดไปแล้วห้ามเปลี่ยนคำพูด
อัดลบหน่อยได้ไหมครับ
ลบไปเนี่ยยังลบไม่มี
พุทธสารที่เคารพครับ
อะไรหรือโจทย์
ทำไม
ขอคุยกับทางคณะลูกขุนนะครับ
ตุลาการอนุญาต
เฮ้ย ไม่น่าเลย
ว่ายังไง
อะไรกันวะ
จำเลย
พูดผิดจะลบไปหน่อยดิ
ฮะ
ลบให้หน่อย
ลบไปได้น้ำหมึกหมด
น้ำหมึกอยู่ข้างๆลบไปหน่อยเอาไป
อย่างลบก็ไม่มี
500เดี๋ยวคนอื่นเห็น
ฮะ
500
จ้างลบ500
ไป
ท่านตุลาการครับ
เท่านั้น สิ้นเรื่อง
อะไรหรือคณะลูกขุน
ตอนนี้จำเลยยัดเยียดเงินมา500ก็เปลี่ยนคำให้การครับผม
สบประมาทซึ่งหน้า
โอ้
กำลังจะก่อการทุจริต
นั่น
น้อยยัดเงินตั้ง500 บาท
แล้วจะไปพูด
มากเกินไป ทำไม่ถูก
ครับ
แบ่งกันเว้ย
แบ่งกัน
แบ่งกัน
ถ้างั้นท่านตุลาการเป็นคนแบ่ง
อ้าว
ผมเป็นคนติดต่องานนี้
รับงานมาเท่าไหร่
500
500 บาท
ฮะ
มึงในฐานะเป็นคณะลูกขุน
อ่ะฮะ
กูเป็นตุลาการ
อ่ะฮะ
ไม่เอาเปรียบมึงกูเอา
อ่ะ แน่นอน
400เหลือนอกนั้นมึงเอาไป
ตกลง
ตัดสินคดีความ
เดี๋ยว ลองแบ่งใหม่สิ
งานนี้รับเท่าไหร่
500
มึงคณะลูกขุน
อ่ะฮะ
กูตุลาการกูเอา
ตก
400เหลือนอกนั้นให้มึง
อ้าว
ตัดสินคดีความ
เดี๋ยว ลองแบ่งใหม่สิ
อะไรของมึงเนี่ย
ลองแบ่งใหม่สิ
โอ้โหก็งานนี้รับเท่าไหร่
500
แหมมึงนี่มากเรื่อง ก็แบ่งกันคนละ250ไง
อ้าวเมื่อกี้ไม่แบ่งอย่างนี้นี่
แหมคนละ250
เงิน500จะตี
วันเกิดเหตุ
ครับ
เป็นวันอะไรหรือ
ร้อยลูกโป่งครับ
อ้าว
เอา
ลอยลูกโป่ง
และคำสั่งของชัยการ ได้บอกไว้
โอ้
ห้ามอ้ายและอีผู้ใดก็แล้วแต่เมาไม้และพกพาอาวุธ วันเกิดเหตุเมาไหม
โอ้ยวันนั้นนะครับผู้โดยสารที่เคารพ เรานอกเราในเราเถื่อน
เรานอก เราเถื่อน
มีดสองเล่ม
โอ้โห
ลูกระเบิดสองลูกเลยครับผมโอ้ย
ตายไอ้ที่ผาติดคุกแน่ติดคุกแน่
ผู้โดยสารที่เคารพครับไม่มีอะไรเลยนะครับ
จดไปแล้ว
จดก็ลบหน่อยนะครับ
ลบไม่ได้
ผมพูดผิดนะครับผู้โดยสารที่เคารพได้โปรดเถอะครับ
แน่
ไม่ได้
ผมหัวเดียวกับทีมเรียบเลยครับ
นี่อะไร และอยากจะรู้ขณะเกิดเหตุ โจทก์เห็นจำเลยใช้อะไรเป็นอาวุธ
ใช้มีดแทงครับ
อยากจะรู้ว่ามีดอะไร
มีดอิโต้ครับผม
แทงกี่ที่
ทีเดียวครับ
เข้ากี่ลูก
10 ลูกครับผม
เอาตายตายแน่มึง อุ้ย10 รู
ผู้โดยสารที่เคารพครับไม่ใช่มีดอิโต้นะครับ
เขียนแล้ว
มีดปลายแหลมนะครับผม
เขียนแล้ว
ไม่ได้
แทงทีเดียวเข้ารูเดียวนะครับ
เขียนแล้ว นี่อะไร
เถียงจริงๆ
เขียนหรือยัง
เขียนแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม สง่างามมาก คำให้การของโจทก์เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนับแต่นี้ต่อไปขอเบิกตัวจำเลยมาพิจารณาคดี
ว้าว
แวว
โอ้
มาแล้ว
อ้าว
พวกเดียวกับมันนั่นน่ะ
มาแล้วหรือ
อีก
กระผมขอทำความเคารพ
จำเลย
ข้าแต่ศาลที่เคารพขอรับ
นั่งนั่งนั่งตามสบายก่อนเลยโต๊ะนุ่มๆกาแฟ
ท่านอนุญาตให้กระผมนั่งหรือขอรับ
โอลงโอเลี้ยง ต้องการไหม เชิญท่านนั่งตามสบายเลยจำเลยเชิญท่านนั่งตามสบาย
ขอบพระคุณท่านมากขอรับ
ไหวหมาเหอะ
ว่ายมาเถอะ
เวลาเราให้ยืน
เราในฐานะตุลาการจะตัดสินคดีความ อยากจะรู้จำเลย จงให้การตามความเป็นจริงอย่าได้มดเท็จจำเลยชื่ออะไรหรือ
คือว่ากระผม มีนามว่านาย
อ๋อ เจ้าฝันมุ่งแทงกลาง
ฮะ
นายฝันมุ่งแทงกลาง
ใช่ขอรับ
นายขวัญ
มุ่งแทงกลาง
มุ่งแทง ท่านประธานที่เคารพ
อะไรอ่ะ
ตอนนี้น้ำหมึกหมดแล้วครับ
เบิกหมึกหลวง
เบิกหมึกหลวง อ่ะ
ดีมาก และอยากจะรู้ว่าวันเกิดเหตุ ตระหนักได้ดีคำสั่งขององค์ชัยการว่าไว้เช่นใด วันนั้นเป็นวันอะไรหรือ
วันที่เกิดเรื่องตรงกับวัน
อ๋อ วันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน12
ลอยกระทง
ใช่ขอรับ
โอ้ยไอ้หน้ามืดลอยลูกโป่ง กูถามจริงๆเหอะ พ่อมึงรวยนักอะ ถึงต้องลูกโป่งมาลอยน่ะตายแน่มึง
วันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน 12และขณะเกิดเหตุเราตุลาการอยากจะรู้
อ่ะฮะ
จำเลยอยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า
คือว่ากระผมเดินทางไปเที่ยวงานนะขอรับ
จงว่าไป
ไปพบผู้หญิงคนหนึ่งถูกทำร้ายมา ถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีด
มีดปลายแหลม
ใช่ขอรับ
และอยากจะรู้จำเลย เห็นผู้หญิงคนนั้นทำร้ายด้วยอาวุธปลายแหลมแทงกี่ที่
แทง
อ๋อทีเดียว
ขอรับ
และเข้ากี่รู
เข้า
อ๋อรูเดียว และอยากจะรู้นัก เห็นกับตาตัวเอง มีเพื่อนมีพยาน ร่วมไปครั้งนั้นหรือไม่
กระผมเห็นแก่ตาตัวเองขอรับ
จำไม่ได้พูดอะไร
แล้วก็มีเพื่อนรักสองคน นามว่านายจ๋า
อ๋อ ไอ้จ๋ากับไอ้เขียวใช่ไหม
ใช่ขอรับ
แล้วมันจะไม่เป็นพยานให้เจ้าหรอกหรือ
สองคนนี้เป็นพยานได้ขอรับ
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่นะขอรับ
อ้าวเฮ้ย ฉันไหนใหญ่ไปอยู่ข้างนอกไม่มาเป็นพยานให้พวกให้เพื่อนมาเถอะไม่ต้องอาย
เฮ้ย
คุยกับใคร
มันพูดกับใครของมันวะ ไอ้พวกนี้
ข้าแต่ศาลที่เคารพ กับผมเป็นคนบ้านนอกขอกตื้อสะดือต้อ
สะดือต้อ
ไม่เหมือนคนบ้านในไข่หวานน้ำตาลหม้อ
โอ้ย
มิอาจจะ ไปฟังการพิจารณาคดีหรอกขอรับ
ไอ้สองคนที่บ้าแน่ ก็พวกเดียวกับมันนะแก
<laughs> มึงจะบ้าอะไรเนี่ย
แล้วจะหัวเราะทำไมล่ะ
กูดีใจ คำพูดของมัน เหมาะแล้วที่มึงเป็นเพื่อนไอ้ขวัญเหตุการณ์เป็นเช่นใด จงให้การมา ไม่ต้องปกปิด บอกมาตามที่เห็นเถอะ
บ้าแน่
ข้าแต่ศาลที่เคารพ ผมนอนหลับอยู่ที่ศาลาปก
แน่
ตกใจตื่นตะลึงตึงตัง
โอ้โห
เสียงปืนดังปั้ง
โอ้ย
ถูกใครก็ไม่รู้
อะฮะ
เห็นไอ้แป้น
ทำไม
วิ่งแจ้นไปหาไอ้จุน
โอ้โห
อีกมือถือกระตังแผ่นหลังผูกสะพาย
ทำไม อันแน่
เดินจุงควายไปนู่น
เฮ้ย อันนั้นมันเรื่องไอ้แป้นรักควายแล้ว
อ้าวเหรอ
คนละเรื่องกันแล้ว
เฮ้ยอย่างนั้นไปเว้ย โอ้ยเป้าจะแตกแล้วเว้ย คำให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ถ้าเช่นนั้น เราในฐานะตุลาการจะตัดสินคดีความตามมาตราที่ 63 วรรคที่
มันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
74 ตอนที่ 82 คำให้การของ
ไม่รู้จริงซะด้วย
จำเลยและโจทก์พร้อมด้วยพยาน เราวิเคราะห์แล้ว คดีนี้ไม่มีมูล เราจึงขอ ยกฟ้อง
เฮ้ย
ค
อย่าไอ
ดีนี้ยกฟ้อง
เดี๋ยว ยังยกของไม่ได้
อย่าเถียง
เดี๋ยวก็ยังไม่ไอ้ขวัญมันยังไม่ได้พูดอะไร
บอกอย่าเถียงเอ้า
แล้วตุลาการตัดสิน
โอ้โห
มีอะไร
ว่าเพื่อน
เห็นไหม
ฟังไม่รู้ฟัง
ตุลาการตัดสินแล้วว่าคดีนี้มันเป็น
คดีพลิกเอ้ยคดีพลิก
เข้าท่าดีเว้ย
ก็พวกเดียวกัน อุ้ยกูจะบ้า
เสร็จสิ้น คดีความแล้วขอทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านได้
ท่านตุลาการครับ ถ้าหมดหน้าที่แล้ว ขอพระแสงด้วยครับ
เฮ้ย ตุลาการ เขาขอพระแสง
ในเมื่อต้องการอยากจะได้พระแสงคืน เราในฐานะตุลาการขอมอบทิศแสงให้กับเจ้า
พระแสง
แสง
กำลังจะศึกแล้วจากพระก็ต้องเป็นทิศ สั่งเสร็จ เสด็จพัน
โอ้ยไม่ต้องแล้วจะร้องไปไหนล่ะ
นี่ก็เป็นชัยการหรือไงเนี่ย
พ่อ คำให้การของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อเฮ้ยปลอดภัยแล้วเว้ย
ท่านคงรู้แล้วนะ หัวหมู่แสนลาวี
ขอบใจมากเพื่อน
คนที่ไม่ผิด จะทำยังไงก็ได้ ฟังไว้ดีนะ ข้าขอเวลาเพียง7 วัน ถ้า7 วัน เจ้าขวัญหาคนผิดมาชำระโทษไม่ได้ ข้ายินดีถวายหัวทั้งพ่อทั้งลูก
เยี่ยมเลยท่านแม่กอง แต่การยกฟ้องครั้งนี้นะข้าขอบอกตามตรงนะแม่กอง ไทยขวัญ มันไม่มีเพื่อนเป็นตุลาการตัดสิน
แน่
ไม่มีทางคณะลูกขุน อะไรเรามันจะมาช่วยขวัญน่ะ เอ้า ข้าราก่อน ถือว่าพวกเจ้าสามคนเก่งมาก ฝากไว้ก่อนถ้ามึงเชิญ
เมื่อไรจะมาเอาคืนล่ะ
ไม่โอกาสกูจะกลับมา
เฮ้ย
ขวัญ
ขอรับพ่อ
ฟังพ่อให้ดีนะลูก เจ้ามีเวลาเพียงแค่7 วัน 7 วันนี้จะพิสูจน์
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
ซึ่งความจริง หาคนผิดมาชำระโทษให้ได้ ถ้า7 วัน เจ้าไม่มีคนผิดมาชำระโทษ นั่นหมายถึงชีวิตพ่อ จะต้องสิ้นไปด้วย
พ่อครับ การนี้พ่ออย่าได้เป็นห่วงเลย ปล่อยว่าเป็นหน้าที่ขวัญ และเพื่อนๆทั้งสองคนเองนะขอรับ
จ้าพ่อ
ขวัญจะพยายาม ภายใน7 วัน 7 เวลาเท่านั้น ขวัญจะติดตามตัวคนร้ายมาลงโทษให้จงได้ขอรับพ่อ
พ่อขออวยชัยให้พร
ขอรับพ่อ
ให้เจ้าโชคดีนะลูก ไอ้เขียวไอ้จ๋า
จ๋า
ฝากดูแลลูกกูด้วย
ไม่ต้องห่วงพ่อ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงฉันจะอาซา
เอ้ยอาสา
อาสาจับโจร
จับตามองไว้ คนที่กูสงสัยคนเดียว
ใครวะ
ลาวีไง
ฉันตามไปดูเว้ย
ห่วงใด ไหน จะหนัก ถ้าห่วงรัก คงไม่มี จะเป็นตายหรือร้ายดีขอพรให้พี่ปลอดภัย แสนเอ่ยแสนหลวง รัก ปักสวงรักหมดห่วงดวงใจ พี่ไปอยู่ ที่ไหน ให้อาวรณ์ สุริสี อ่อนแสง พราง แดง สิ้นแสง โสพัง วิหก นกกา พากังวล กระท่อมน้อยคอยคู่ เมีย เคยอยู่ เคยคู่ เคียงไกล ยามนี้ มีเพียง ดวงใจอาวรณ์
ทับทิม ทับทิม ทับทิมอุ้ย นึกแล้ว นึกแล้วว่าจะต้องมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ เอาแต่ร้องไห้ร้องไห้ มันจะมีอะไรดีขึ้นมา
จากวันก็เป็นเดือน จากเดือนก็เป็นปีแล้วพี่จ๋า ป่านนี้พี่ขวัญจะลำบากตากตำสักเพียงใด เป็นตายร้ายดีเช่นไรก็ไม่รู้
ถามจริงๆนะทับทิม ทับทิมมีแต่ห่วงเจ้าขวัญทับทิมรู้ไหมว่าเจ้าขวัญก็ห่วงเราบ้างหรือเปล่า
โถ
รู้ไหม
พี่
ว่าพี่เนี่ยไปได้ข่าวเจ้าขวัญมาแล้ว
จริงเหรอ
ก็จริงนะสิ
แล้วพี่ขวัญเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกเขาสบายดี ตอนนี้เจ้าขวัญน่ะไม่ได้เป็นคนใช้อยู่ที่บ้านเศรษฐีอานนท์หรอกนะ ก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถ่ายตัวเจ้าขวัญน่ะไปเป็นบุตรบุญธรรมอยู่ที่เมืองหลวงนู่น
พี่ขวัญไปอยู่เมืองหลวง
ใช่
เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปสิเขาไม่กลับมาแล้ว
เป็นไปได้สิจ๊ะทับทิม
อุ้ย
เจ้าขวัญเข้าไปอยู่ในเมืองหลวง ผู้หญิงในเมืองหลวงมีแต่สาวๆแล้วก็สวยๆป่านนี้เจ้าขวัญคงจะมีเมียใหม่แล้วก็มัง
ยุ่ง ตาย
ทับทิม
พี่อนันต์อย่าพูดแบบนี้ดีกว่า
ทำไมกันเล่า
ทับทิมรู้ใจพี่ขวัญดี
ใช่
ถ้าชายอื่นแล้วก็ ทับทิมจะไม่มั่นใจ แต่ถ้าเป็นพี่ขวัญ ทับทิมเชื่อมั่น พี่ขวัญจะรักทับทิมคนเดียว
เอาเถอะ ในเมื่อเจ้าเชื่อมั่นว่าเจ้าขวัญจะไม่มีเมียใหม่ แต่ที่พี่มาวันนี้
ระวังตัวให้ดีนะ
มากระท่อมของทับทิมพี่อยากจะบอกทับทิมว่า พี่อยากได้ทับทิมเป็นเมีย
ว้าย พูดออกมาได้
พูดง่ายเกินไปหน่อยละ ออกไปนะ
ออกไปเลย ออกไปจากบ้านเลยนะ จะหาไม้ตีให้หัวแตกเลย
อย่าคิดว่ารังแกกันง่ายๆถือว่าเป็นลูกคนรวยหรือยังไง
พอออกฉากปุ๊บผมก็เจอนางปั๊บเธอช่าง
เลวเหมือนลุง
สวยจับ
ระวังตัวนะทับทิม
ดวงจิต
อย่าคิดว่าข่มเหงรังแกกันง่ายๆนะ
บอกแบบมั่นหมาย อยากจะได้มิ่งมิตรเพราะว่าพี่คิดรักใคร
เสียใจด้วย
บอกเจ้าทับทิมนะจงอย่าสถาน จงอย่า มองผ่านเหตุผล เอาไว้ข้างๆ
ระวังตัวนะ
กันบ้างสักคน
ทับทิมมีผัวแล้ว
แบบไร้เหตุผลพึ่งพาย ไม่เสียเวลา พาใจถลำหาร้องจบผมก็ปั้ม นางไป
ว้ายทับทิมหนีแล้วช่วย
อย่านะช่วยด้วย
ในเมื่อเธอไม่ยอมพี่
ด้วย ระวังตัวให้ดีนะทับทิม
พี่ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละทับทิม
ช่วยด้วยอย่านะ
อย่านะ
อย่านะช่วยด้วย
ทับทิมหนีไป
ช่วยด้วย
หนีไปแล้ว
ช่วยด้วย
โอ้โห คิดเหรอ ว่าจะหนีคนอย่างฉันอนันต์พ้น อย่างนี้ต้องตาม
คิดแล้วมันก็ จะกลุ้ม
เร็ว
เดี๋ยว ครับโอ้ย
โอ้โห ทับทิมจ๊ะ
โอ้ย
ไม่น่าหนีพี่อนันต์มาถึงขนาดนี้
โอ้โห
สงสัยวิ่งมาเนี่ยจะกินลม
อาจารย์
พุงป่องมาให้พี่หอมแก้มสักที
อาจารย์
มาจ้ะ
อาจารย์หอมเลยจ้ะเฮ้ย ไอ้อนันต์
ท่านแม่กอง ไปยังไงมายังไงล่ะเนี่ย
เล่นอะไร เขาหลังจะเล่นอย่างนี้อีกนะ
ทำไมเล่า
ตกใจหมด <laughs> ลืมตัวไปซะสนิท ทำอะไรเนี่ย
พอดีว่าผมอนันต์กำลังวิ่งออกกำลังกาย
แหมกำลังวิ่งออกกำลังกาย
ใช่จ้ะ
เอ็งจะต้องมาวิ่งออกกำลังกายในบ้านของข้าอย่างนั้นเหรอวะ
อันนี้บ้านของท่านแม่กอง
เอ็งเห็นเป็นสนามเด็กเล่นหรือยังไงเล่า
โอ้โหวิ่งทะลุบ้านมาเลยถ้าฉะนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปวิ่งนอกบ้าน
นอกบ้านจะวิ่งได้
จ้ะ
ในบ้านไม่ได้มีไว้ให้ใครวิ่ง
ถ้างั้นไปก่อนนะจ๊ะ
จบ
ไปทางนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทางนี้เนี่ยมันบ้านข้า
เอ้าทางนู้นก็เป็นบ้าน
เอ็งมาจากหน้าบ้านและเอ็งจะโดดออกหลังบ้านหรืออะไร ทางนู้น
ได้จ้ะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มาใหม่โชคดีจ้ะ
ไอ้นี่แปลกเว้ย เอ๊ะ เมื่อกี้แบบ
พี่
ว่าไงนะทิม
อ่ะ
ลองดูสิ
ไปหรือยังเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเดี๋ยวแอบดูตรงหน้าต่างนี่แหละไปหรือยังก็ไม่รู้
ใคร ออกมาซะ ถ้าไม่อยากเดือดร้อนออกมา
ไปยังก็ไม่รู้
เล่นอะไรกัน
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอรีบไปไหนแล้วเก่งจริงก็มาก่อนเจ๊
ไปท้าเขาอีก
มา อย่ารีบไปสิเก่งไม่จริงนี่หว่าว้าย
เน่ โอ้โหมองข้ามหน้าข้ามตา ดูสิเนี่ย วิ่งผ่านบ้านฉันเข้าของพังหมด
อ่ะ
อุ้ย
พูดอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ ตอนปลูกบ้านทำไมถึงไม่ดูแล้วว่าตรงนี้สักวันจะต้องมีคนเนี่ยผ่านเข้ามาตรงนี้คนก็จะถูกปั้มแล้ววิ่งมาตรงนี้แล้วทะลุกำแพงบ้านคุณน้าเข้ามาทำไมคุณน้าถึงไม่ดูให้ดีก่อน
อุ้ย พี่ โอ้
ถ้างั้นนะขอโทษด้วยที่น้าไปพูดเฮ้ย ก็บ้านฉันเนี่ยตั้งมาตั้งนานแล้ว
แล้วพี่จะไปโยกเขาทำไมแล้วเรานะผิดทำรั้วบ้านเขาบังหมด
เอา
นี่ไม่แจ้งตำรวจจับก็ดีที่สุดแล้ว
แล้วเขาเรียก
ตำรวจ
ใช่
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
ต้องชดใช้ข้าวของที่เสียหาย
อุ้ย
ต้องจับตัว
คุณน้า
ต้อง
เมตตาด้วยนะจ๊ะหนูขอโทษด้วยจ้ะ
จ้า ให้อยู่ในบ้าน ไม่เป็นไรไอ้ข้าวของเล็กๆน้อยๆแค่นี้ที่เสียหาย
ไม่เป็นไรจ้ะกำแพงบ้านพังฉันไม่ถือ
<laughs> ช่างมันเถอะ ฉันต้องถือ
คุณน้าเอ๊ะพี่
อะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ดูสิ
อะไร
หน้าตาผู้ชายคนนี้จำได้ไหม เหมือนคนในรูปเลย
เหมือน เหมือนเคยเห็นที่ไหนเนาะ
ที่แม่สายเขาสั่งไว้ก่อนตายว่าพ่อพี่ขวัญยังมีชีวิตอยู่ในรูปบานนั้นน่ะเอามาดู
แล้วจะนินทาเหรอ
ลูกที่ทับทิมฝากพี่ไว้อะ
ซิ อยู่ไหนล่ะ
ว้ายอยู่ไหนวะเนี่ย
อ้าวลิฟอยู่เลยตรงนั้นเล่า
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อ้าว จะเจอไหมเนี่ย
อุ้ยอยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย
เก็บไว้อย่างดีเลย
ไวซะลึกลับขนาดนั้น เอ้ยอุ้ย
ใช่ไหมเหมือนจริงๆไหม
เดี๋ยว
ฮะ
อยู่ๆก็วิ่งเข้ามาในบ้านของฉัน
ค่ะ
จ้ะ
แล้วทำประหนึ่งว่ารู้จักฉันดี แต่ฉันยังไม่รู้จักเธอทั้งสองคนเลยแต่ถ้าจะอยู่กินกันที่นี่ฉันก็ไม่ว่าอะไร
แน่
คือว่า
หน้าตาสวยดีนะนางหนูคนนี้
ก่อนอื่นหนูคิดว่าคุณน้ารู้จักผู้ชายในรูปนี้ไหมจ๊ะ
ผู้ชายในรูป
เนี่ย
ฮะ
เหมือนเปี้ยเลย
ทับทิมว่าต้องใช่แน่เลยอ่ะ
ถ้า ต้องรู้จักแน่เลย
มองเห็นภาพถ่ายหัวใจท้อแท้ง ต้องใช่ แน่ๆหนูน้อง
ถ้าใช่ก็เป็นโชคดีของเราเลย
รักเคยเคียงคู่ อยู่ประคอง เฝ้าจับจอง เมียจ้า สายตามอง มุ่งมัน ภาพนี้ เมื่อวัน วิวาห์
รู้จักคนในรูปนี้รู้จักแม่สายหรือเปล่าจ๊ะ
ตอน หนู
รู้จักเหรอ?